หมิวเดือดจัด หลังถูกแอบถ่ายในสภา โพสต์ร่ายยาวโต้ตอบแซ่บ เป็นเรื่องราวที่กำลังเป็นข่าวร้อนแรงอยู่ในสังคมออนไลน์ขณะนี้เลยทีเดียว หลังจากที่อดีตนักแสดงสาว หมิวสิริลภัส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครของพรรคก้าวไกล ได้ถูกแอบถ่ายขณะกำลังนำอาหารที่อยู่ภายในห้องอาหารของที่ประชุมสภากลับบ้าน โดยผู้ที่ถ่ายภาพนั้นได้นำไปโพสต์และใช้แคปชั่นที่ระบุว่า พบเห็นอดีตดาราสาวลักลอบนำอาหารสภากลับบ้าน จนทำให้ทางด้านของอดีตดาราสาวต้องออกมาโพสต์เดือดร่ายยาวลงในทวิตเตอร์ โดยมีเนื้อหาใจความว่า ตัวเธอเองเป็นสสมาสองสมัย ก็ไม่ทราบว่าได้เข้ามาในห้องอาหารตอนเลิกประชุมสภากี่ครั้ง ตั้งแต่มีประชุมสภามากล้ายืนยันว่าอยู่จนจบประชุมสภาทุกครั้ง พร้อมเพื่อนสสก้าวไกลอีกหลายคน หลังจบประชุมที่ห้องอาหารก็จะมีอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้ ตามจำนวนสส อาหารที่เหลือเหล่านี้ถ้าไม่ห่อกลับเจ้าหน้าที่ก็จะแจกจ่ายอยู่แล้ว และวันนี้หมิวก็ใช้สิทธิ์ตามที่มี ไม่ได้นั่งทานที่ห้องอาหาร แต่ห่อกลับมากินที่บ้าน การใช้คำว่าลักลอบนี่ไม่รู้ว่าอ่อนภาษาไทย หรือจงใจใส่ร้ายกันแน่ เข้ามาทำงานที่มีเกียรติแล้วก็ช่วยภูมิใจที่ประชาชนคนไทยเขาเลือกมาหน่อยค่ะ มีหน้าที่ทำงานการเมืองก็ทำไป จะอภิปรายจะขับเคลื่อนประเด็นอะไรก็ว่าไป มัวแต่มานั่งถ่ายรูปจับผิดคนอื่น เอาเขาไปแขวน อย่าคิดว่าเจ้าตัวเขาจะไม่เห็นนะ นอกจากนี้เธอยังปิดท้ายอีกด้วยว่า ถ้าเจอกันครั้งหน้าไม่มีเพื่อนสสพรรคเดียวกันนั่งกินข้าวด้วย เพราะอยู่ไม่ถึงเลิกประชุม ก็มานั่งทานด้วยกันได้ จะได้มาคุยกันหน่อยว่าจุดประสงค์ที่ถ่ายรูปแคปชั่นแบบนี้ จะสื่อว่าอะไร พร้อมจะรับฟังค่ะ